โอ้ยอยากบวชชวนฮะ
สวัสดีครับ ผมศักรินทร์ รายงานตัวครับ วันนี้ก็อยู่ ที่เก่าที่เดิมนะครับ ที่คุณเคย กกแต้สตูดิโอ ครับวันนี้ก็ย่ำแรงครับกะดีเฮ็ดกับเขาวกินครับ ผมพี่น้องสวัสดีจานกล้องนะครับ กล้องสวัสดีพี่ต๊อกสวัสดีพี่วุฒิกาฬสินธุ์นะครับ
สวัสดีค่ะ
ด่างพักครับ
ดีคร
ด่างพักอันหันึ่งเขา
บ
วันนี้ฮะก็จะ เมนูปลากินไก่กินเป็ดกินรู้เลยกินแต่ลาบปงลาบเป็ดโว้ย
คือได้ปลาคือได้ปลา
ตื่นเช้ามาก อัน
ชีวิตนี้คือเป็ดวะ
ปลาเอาอยู่นี่ละ ล้างสระนี่ละ
โอ้
ล้าง กกแต่นี่ละครับ พี่น้องฟองปลาเอ้า
ผู้ผู้ชายกกแต่เฮ็ดของเขาเป็นเบิดทุกคนนะคะ
อืม ขันผู้ใดได้เป็น
เดี๋ยวไปเป็นสามีดีแห้งนะคะ
โอ้ยเกี๊ยวครับเกี๊ยวไม่ต้องห่วงครับ เรื่องอยู่เรื่องกิน
โสดทุกคนนะคะนี่นี่โสดนะคะ
ตัวสนิทสิทธิ์ห้ามลง
ตัวสนิท
<laughs> โสดทุกคนโอ้โสดไหมคะนี่
ครับ
สวัสดีค่ะพี่วุฒิโสดปะคะ
บ่บ่หลายใจห้างครับ
โอ้ไม่ได้
บ่ บ่
โสดโสดโสด
บ่ บ่บ่แม่นบ่แม่น
ไปแล้วค่ะไม่ เราจะไม่ยุ่งกับคนไม่โสดนะคะเราจะ มาพูดกับคนโสดกัน
ไม่ไม่
โสดไหมเรายังอยากโสดเลยนะคะ
ไม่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 ใช่ มี
อ่าถามถามคุณศักรินทร์ก่อน
มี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 แฟนแล้ว
มีมีมีแฟนแล้วอ่าคุณศักรินทร์โสดปะคะ
ครับมีแฟนแล้วครับ
โสดแปด
โสดนะคะ
โสดแปดหลอดครับ
โสดแฟนหลอด
วันนี้ก็เราจะมาเผาปลาย่างปลาครับ
เผาปลานะคะ
ก็
ไอ้บุตรลงไปงุ่มเองนะคะ
มันมาแต่สระนะครับสระหลังบ้านครับ
เจ้าคือเก่งแท้ไอ้ เจ้าคือเก่งทุกอย่างเนี่ยฮะ ผม มือนึงอีกหรอบ่
งมป่างมหอย
อ้าวนี่มันเอาไปกิน
งมป่างมหอย อยู่ในน้ำก็คือแบบ
เป็นเบิร์ดเก่งเบิร์ดนั่นซะ
งมงมได้เบิด
เจ้าเนี่ยมัน
เอองมปลากระหนึ่งค่ะ
รายกาด บรรยากาศย่ำแรงพี่น้องปองปลายนี่แหละครับ การอยู่การกินครับอยู่กันแบบสันพี่น้องนะครับวันนี้ก็ได้ปลานิลสองตัวตัวเบ้าเริ่มนะครับ เต็มหม้ออัดยัดนะครับพี่น้องอาจารย์กองศิลป์กำลังล้างผักนะครับวันนี้เทียดเมี่ยงปลาเผานะครับ
โอ้ ไม่
น้ำจิ้มสองสูตรสูตรหวานกับสูตรซีฟู้ดสูตรแซ่บ
สูตรเต็ม
สูตรเค็ม เค็มไปเลย อันนี้กำลังหนึ่งข้าวเหนียวอาจารย์แจ๊กกำลังเอ่อยังต่อกำลังหนึ่งข้าวเหนียวนะครับ
สูตรเค็ม กัน
มีข้าวเหนียวนะครับ
นี่โจ๊กเขา
ข้าวเจ้าก็มีข้าวเหนียวก็มี นะครับ โอ้เห็ดอย่างนั้นวะนี่คือคือเกิดอย่างนั้นโอ้
ไม่อยากอ่ะ
โอ
โอ้
คนดัง
้ คนดังเลยคนดัง
คนดังเว้ย
เป่าไฟ
คนดังเนี่ยนะ
ครับ
อันนี้
เตรียมไฟย่างปลาครับ
นึ่งข้าวอันนี้เป่าไฟเออยังมาแรงว่าหนึ่งเขาเป่าไฟนะคะนี่
ใส่แก้วนะครับ
ครับผม หนึ่งเขาเป่าไฟกันพี่น้อง
หนึ่งเขาเป่าไฟ
เตรียม ตั้งไฟไปย่างปลาย่างปูย่างปลาครับเฮ็ด
ย่างปูย่างปลา ลงเองจับกับมือกับตีน
ครับก็ ไปหาปลามาให้ทีมงาน
ไปหาปลามา
ครับ
คุณครูยอมลงไปสาเลยเลยค่ะ
เปียกเบิดครับ
เปียกหมด
มันซีด มันซีดมือไหม มันซีดมือผมพี่
ใส่ละปลา
ลงน้ำเปียกเบิด
อาจารย์ก้องศิลป์ทำอะไรคะ
ซอยผักอยู่ครับ
ซอย
ครับ
เฮ็ดจะเฮ็ดเจลบ่คะ
ครับแมนครับผม อ่า
คุณครูดีนะคะ ถ่ากินอย่างเดียวเด้อเขาอะเพราะว่า
แล้ว
เป็นสุภาพสตรี
เยี่ยม Very good
นี่
อร่อยเหาะนะครับ
เรียบร้อย
อันนี้ตำถั่วนะครับเราจะทำเจียวอ่า
มาตามทัว
เผาเป็นเจียวเจียวอะไรเนี่ยเจียวหวานๆนะครับที่มีถั่วนะครับ
น้ำแปะซะ
เราก็ผมกับพวกหูแล้ว จะกินแล้วแซ่บครับแค่นั้นนะ
<laughs> เดี๋ยวทาเบิง ทาเบิงนะคะแป๊บหนึ่ง
กระเทียม
เตรียมเครื่องก่อนเด้อค่ะ
อะไรนี่ครับ
น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
โอ้ น้ำจิ้มเสร็จแล้วนะครับ
น้ำจิ้มเสร็จแล้วเดี๋ยวจ้า
น้ำจิ้มอันที่สองก็กำลังเสร็จนะครับนี่น้ำจิ้มหวาน อืม
โอ้ยเขาไม่ได้กินผู้เดียวเด้
อืม
หมดนั่นดิแต่ว่าผู้ใดนั่งอยู่
นี่ปลากำลังสุกครับอย่าอย่าโสกันอ๊อฟเอามาให้ในขวดอ๊อฟ อ่านี่ครับปลากำลังสุกนะครับ ทีมงานก็ เออนะกำลังโอ้ตา
เดี๋ยวเห็นนะ
รอปลาครับ
สุดยอดเลยกล้องมันดีเลย
ต้องดีป่ะ
สุดยอดเลย
วุดเขาไปเสือฝุ่น
ถ้าปิ้งปลา
วุดวุดเขาไปเสือฝุ่นวุด
กำลังปิ้งครับ ปลาตัวละโลสองตัวนะครับคนสี่ห้าคนน่าจะอิ่มครับ ผักหลายๆเนาะพี่น้องเนาะนี่ผักก็เตรียมไว้แล้วนะครับ อืม
ตำแจ่วมันบอกคะ
อืมติดตามเจียวก่อนนะ
โอ้โห แจ่ว
น้ำ น้ำมะขาม
น้ำมะขามเปียกเพราะมันถึงน้ำ
อืม มะขามเปียกนะครับที่มาของคำว่ามะขามเปียกก็จังซี่แหละครับ
ความเปียก
มะขามมันแห้งเนาะมะขามแห้งมะขามสุกมะขามอันนี้มะขามแห้งเอามาใส่อ่าน้ำมันก็ว่ามะขามเปียกเออ เทลงไป โอ้เทลงไปเบิดมะขามหมด
สูตรไส้เบิร์ด
ใส่เบิดครับ
สูตรไส้เบิร์ด
คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ หน้าตาเต็มตาท่าน
หอม
เดี๋ยว
บ่แสบจังเม็ดเดี๋ยวยังกินอยู่
อืม
สุดยอดครับ
สุดยอด เฮ็ดเอง เฮ็ดเองก็ต้องแซ่บ
น้ำปลานิดน้อยอ่ะพอประมาณนะครับ คนๆแล้วก็มาข่างไว้ให้มัน อันนี้ก็เข้า เดือดเดือดแน่จังไหม ไปกินกันกันพี่น้อง ไม่พ่อ เฮ็ดยังนั่นน่ะ
โอ้ยคนเขียดน้อย
วันเขียดน้อยก็มีโอ้โห
เออ
คือมีเนาะเขียดน้อยบัดนี้
โอ้ยเขียดน้อยเมื่อ เมื่อบ้านหาแม่
แต่เลือดตัวแท้ ก็ปล่อยมันใหญ่ก่อนก็เอามันแต่หน่อยแท้
มวย มัน มันบ่ใหญ่แล้วมันเบิดใหญ่ซ้ำนี่
เบิดใหญ่เท่านี้
แม่น
โอ้โหปนเขียด จัดไปครับได้ห้างยังตอกปวดเขียด
อืม ต้นเขียดน้อย
ปนเขียดหน่อยพะนะ มันคือจะเกี่ยวครับแท้
อืม
ปนใส่แมงดาวะที
ไป อืมหาชิม
โสภาครับพี่น้องปนเขียดน้อยใส่แมงดา
อืม
โอ้ มามองนี้ครับปลานิ่นกำลังจวดครับผม เอาไผ่เลยนี่
สวัสดีครับ
หวัดดีน้องเป็กกี้สายจวดออนทัวร์ครับผม
เพิ่งเลิกงานครับเพิ่งได้มีเวลากลับมาครับผ้ม
โอ
เลิกงานไว้เนาะ
สวัสดีครับ เอาไอ้
เอา
นี่ปลากระซุกแล้วพร้อมกินนะครับโอ้โหขวนคืออะไร ครัวก็กำลังเตรียมผักครับผม
นี่พักพร้อมค่ะพักพร้อมคนกินกับพร้อมคือกันค่ะหิวแล้ว
นี่แล้วนะ
ก็เสร็จแล้วค่ะผักสดๆปลา เราจะเอาปลามาวางตรงนี้นะคะ สีสันต้องสวยงามไปก่อนค่ะ <laughs> เดี๋ยวทาปลา สุกแล้วปะคะ
ชุกแล้วครับ
เราไปเอาปลาอาจารย์ไปแซ่เลย
พี่ศักรินมามาทันศักรินมาทันจริงๆเอาไป
คีบได้ปะครับให้ผมคีบปะ
อ่า เปลี่ยนกันนะคะ
อืมมาให้คีบให้
ในทีมให้
อืม
เราอยู่กับผู้ชายเราต้องอ่อนแอ
เราไม่ยืม
<laughs> นี่
โอ้โหเป็นไดเป็นไดฝีมือ เอาอีกชุดหนึ่งแบบมาอีกชุดหนึ่ง
อีกชุดหนึ่งนี่ พร้อมเสิร์ฟ นะคะเดี๋ยวเราเอาอีกจานหนึ่ง
ไม่มีมันไม่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่นเนี่ย
นี่มาอีกแล้วหนึ่งตัวหนึ่งจัดไป
ปลานิลจากสระหลังบ้าน นี่น้องเบกกี้
โอ
สระห้ลังบ้านนี่เนี่ยมุนแล้ว
หัวหลุดลงนี่อ้าวบ่เป็นหยังครับพี่น้องกินลงท้องของเก่ามันละ
มุนคือเก่า อันนี้ค่ะวันนี้
นี่ จัดเรียงรายใส่จานนี่ พืชผักสวนครัวริมรั้วกินได้
เหลือ เจียว เจียวมะขามเปียกมาชิมเบิ้ง
เจียวมะขามเปียก
เจียวมะขามเปียก กินก่อนค่ะคนหิว อันนี้มุนมันรุนมือ นี่ค่ะทุกคน ใกล้ๆใกล้ๆโอ้ยหอมห่วยๆอันนี้ครัวตำนะคะ จิ้มซีฟู้ด
เราก็ไม่กินด้วย
ต้อง ก็นอนเลย
มา
มาขอเชิญทุกคนค่ะ
มามามา
ให้ไม่ยืนเบิ่งซื่อๆเดี๋ยวคู่กินเอง
โอ้โหวันนี้สวัสดีครับ
ไป สวัสดีค่ะพี่โจ
ช่องครูออฟใช่ไหมครับสวัสดีครับสวัสดีครับหรือช่องวุฒิกาฬสินธุ์
ช่องศักรินเฮ้ยหลายช่องช่องแคทดีหัวดี
ขอชิมก่อนนะ
จัดไป
หลายช่อง
วันนี้
แซ่บใช่ปะ
วันนี้เชฟทำเมนูอะไรครับ
เมนูปลาเผา
เผาปลาแล้วก็ไอ้นี่น้ำจิ้มแป๊ะซาใช่ไหมสักลิน อันนี้น้ำจิ้มอะไรน้ำจิ้มทะเลใช่ไหม
ซีฟู้ดค่ะ
สูตรวุฒิกาฬสินธุ์ครับ
ยอด
พี่รู้ไหมว่าปลาเนี่ยเอามาจากสระหลังบ้าน
ไม่รู้ครับครูออฟบอกเมื่อกี้เลยครับ
นะครับ
ซึ่งลิน
เดี๋ยวรอดูนะ
แล้วนี้ผมจับได้
พูดลงไปเอง
นี่
นี่เออ
คือรู้ว่าพี่จับได้
ไม่ตรงนี้
ตรงนี้
ว่าบีบหัวจนหมุน เอามือเนี่ยกดออกไป เป็นแผล ครับผมสำหรับที่นี่พี่น้องป้องไป
ยุ่งยากครับ
ย่ำคำย่ำแรงนะครับกหาสู่กันกินซ้ำนี่แหล้วครับ กินซ้ำไหนมีซ้ำไหนกินซ้ำนั่นนะครับว่าได้
มาบอกอะไรฮะ
แต่ว่ากับที่จริงนะครับมีซ้ำหนึ่งกับจะกินซ้ำพี่นะ นะ
ผักสด
ครับผม
นี่ครับผักสดๆขึ้นช่าย
ขึ้นทราย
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 ก็คือกันเขาว่าเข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 ามีคำมีคำหนึ่งอ่ะเขาบอกว่า
ว่า
ตอนเราล้มอ่ะอย่าข้ามนะให้ค่อม
ครับแล้วก็
ไม่เกี่ยวเลย
เบานัวหัวพวนย่ำแดงครับผมพี่น้องปองไปย่ำแดงกะนี่แหละครับ
กะ
อยู่กันมินิจิ๊บจิ๊บครอบครัวเล็กๆน้อยๆนะครับ
ไม่บอกอะไร
เบาไหลใหญ่ห้างครับ
แน่
อยากหิวเขาแล้วเอ้าเบาไหลใหญ่ห้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับทีมงานกกแต้สตูดิโอนะครับ
ๆ เศร้าอ่ะ
ขอกล่าวคำว่า
กะคือเก่านะกะคือเก่านะ สวัสดีคร
คร
สวัสดีครัับ
บ
ับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย